ตัว
อะไร
หาอะไร เออ
เนี่ย ฝนมันสิ
อัปเดตธุรกิจบัวขาวบัญชาเมฆก่อนดวลกำปั้นไฟต์หยุดโลกปาเกียว ศึกดวลกำปั้นนัดประวัติศาสตร์ระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆนักมวยไทยชื่อดังผู้สร้างตำนานคว้าแชมป์ K1 ได้ถึง2สมัยกับเดอะแพ็กแมนแมนนี่ปาเกียว ยอดมวยตำนานแชมป์โลกมวยสากล WBC 8 รุ่น โดยไฟต์หยุดโลกครั้งนี้แฟนมวยรอชมความมันกันได้เลยในช่วงต้นปี 2567 ภายหลังเสี่ยวินิตเลิศรัตนชัย การันตีแมตช์ประวัติศาสตร์ที่จะได้เห็น2ยอดมวยโลกได้มาดวลหมัดกัน โดยมีมูลค่าโปรเจกต์กว่า 25 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 900 ล้านบาท ส่วนวันเวลาสถานที่ที่ชัดเจน ยังไม่ระบุว่าจะจัดแข่งที่ไทยหรือต่างประเทศ แต่ระบุจะเป็นแมตช์หยุดโลกที่ถ่ายทอดออกไปทั่วโลกอย่างแน่นอน แต่ก่อนที่จะไปชมมวยนัดพิเศษที่จะเกิดขึ้น รู้หรือไม่ว่าบัวขาวบัญชาเมฆ นอกจากเป็นนักมวยแล้ว ยังเป็นนักธุรกิจคุมบริษัทที่เกี่ยวข้องกับแวดวงมวย และการออกกำลังกายด้วย บัวขาวบัญชาเมฆหรือชื่อจริงคือร้อยโทสมบัติบัญชาเมฆผ่านระบบบริการวิเคราะห์ข้อมูลบริษัทครบวงจรจากฐานข้อมูลกรมพัฒนาธุรกิจการค้าล่าสุด ซึ่งแจ้งสถานการณ์ดำเนินธุรกิจในปี 2565 พบว่าบัวขาวเป็นผู้บริหารของบริษัทต่างๆ โดยมีตำแหน่งเป็นกรรมการบริษัทอย่างน้อย 4 แห่งที่ยังดำเนินกิจการอยู่ สรุปรายละเอียดได้ดังนี้ 1. บริษัทบัญชาเมฆสปอร์ตจำกัด ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับสถานที่ออกกำลังกาย สินทรัพย์รวม 480,101 บาท หนี้สินรวม 12,420 บาท รายได้รวม 3,869 บาท รายจ่ายรวม 12,457 บาท ผลประกอบการ ขาดทุนสุทธิ 8,587 บาท 2 บริษัทบุญทัพคอร์ปอเรชั่นจำกัด ประกอบธุรกิจการขายส่งสิ่งทอ เสื้อผ้ารองเท้า เครื่องหนัง สินทรัพย์รวม 984,481 บาท หนี้สินรวม 817,090 บาท รายได้รวม 1.60 ล้านบาท รายจ่ายรวม 1.65 ล้านบาท ผลประกอบการ ขาดทุนสุทธิ 22,283 บาท 3 บริษัทโกบอลออนสตาร์จำกัดประกอบกิจการ การจัดการแข่งขันชกมวย การต่อสู้ การประกวด และแข่งขันกีฬา สินทรัพย์รวม 6.77 ล้านบาท หนี้สินรวม 2.48 ล้านบาท รายได้รวม 5.36 ล้านบาท รายจ่ายรวม 3.26 ล้านบาท ผลประกอบการกำไรสุทธิ 1.83 ล้านบาท 4 บริษัทออนสตาร์ไฟจำกัดประกอบกิจการ การจัดแข่งขันชกมวย การต่อสู้ การประกวดและการแข่งขันกีฬากลางแจ้ง และกีฬาในร่มสำหรับนักกีฬาอาชีพ และนักกีฬาสมัครเล่นทุกประเภท โดยมีสถานะเสร็จการชำระบัญชีเมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2563 และแจ้งเลิกกิจการไปแล้วเมื่อวันที่ 24 เมษายน 2563 ที่ผ่านมา ส่วนการถือหุ้นของบัวขาวบัญชาเมฆจากการตรวจสอบข้อมูลพบชื่อของร้อยโทสมบัติบัญชาเมฆถือหุ้นในบริษัทต่างๆ ในปี 2565 รวม 7 แห่ง มีรายละเอียดดังนี้ 1 บริษัทโกบอลออนสตาร์จำกัด ประกอบกิจการจัดการแข่งขันชกมวย การต่อสู้ การประกวดและแข่งขันกีฬา บัวขาวถือหุ้นอันดับที่ 1 จำนวนหุ้น 5,000 หุ้น 2 บริษัทมวยไทยมาสเตอร์ จำกัดประกอบกิจการจำหน่ายเครื่องดื่ม จำหน่ายอุปกรณ์กีฬาชกมวยทุกชนิด ให้ความรู้ด้านมวยไทย บัวขาวถือหุ้นอันดับที่ 5 จำนวนหุ้น 3,413 หุ้น 3 บริษัทบุญทัพคอร์ปอเรชั่นจำกัด ประกอบกิจการขายส่งสิ่งทอ เสื้อผ้ารองเท้า เครื่องหนังบัวขาวถือหุ้นอันดับที่ 2 จำนวนหุ้น 4,900 หุ้น 4 บริษัทบัญชาเมฆสปอร์ตจำกัด ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับสถานที่ออกกำลังกายบัวขาวถือหุ้นอันดับที่ 4 จำนวนหุ้น 1,200 หุ้น 5 บริษัทซุปเปอร์เอ็กปอร์ตจำกัด ประกอบกิจการนำเข้าส่งออกจำหน่าย เครื่องสำอาง อาหารเสริมบำรุงร่างกาย ครีมบัวขาว ถือหุ้นอันดับที่ 2 จำนวนหุ้น 2,600 หุ้น 6 บริษัทอัญญาคอสเมติกจำกัด ประกอบกิจการค้าอาหารเสริม บัวขาวถือหุ้นอันดับที่ 2 จำนวนหุ้น 100 หุ้น 7 บริษัทออนสตาร์ไฟจำกัด ประกอบกิจการ การจัดแข่งขันชกมวย การต่อสู้ การประกวดและการแข่งขันกีฬากลางแจ้ง และกีฬาในร่มสำหรับนักกีฬาอาชีพ และนักกีฬาสมัครเล่นทุกประเภท ซึ่งปัจจุบันแจ้งเลิกกิจแล้ว โดยบัวขาวเคยเป็นถือหุ้นอันดับที่ 2 จำนวนหุ้น 1,700 หุ้น
น่ะ พี่บัว
อะไร
หาอะไร เออ
เนี่ย ฝนมันจะตกเก็บทานของผม
สนับสนุนโดย บริษัทโฟฟานเซนไดเอนจิเนียริ่งจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่าย เครื่องออกกำลังกายกลางแจ้ง และเครื่องเล่นสนามเด็กกลางแจ้ง แข็งแรงทนทาน ใช้ได้นานคุ้มค่า ราคาไม่แพง